คุณนพดลบอกว่าได้รู้จัก Fastbull นะครับตอนปลายปีที่แล้วนะตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยครับทั้งร่างกายและความคิดคิดดูดินี่ขนาดพี่นพดลเนี่ยเพิ่งมาติดตามผมเนี่ยมาติดตาม Fastbull เนาะปลายปียังเปลี่ยนทั้งกายและความคิดเลยอ่ะคืออย่างนี้ครับผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องระยะยาวเห็นด้วยไหมผลลัพธ์ระยะสั้นเนี่ยไม่มีอะไรดีครับวันเนี้ยเราต้องเปลี่ยนที่ความคิดก่อนกายและใจต้องพร้อมก่อนเดี๋ยวผลลัพธ์มันมาเองโอเคติดตามพี่โบมาครึ่งปีแล้วยังทำตามวินัยไม่ได้แต่ยังไม่ยอมแพ้สักวันต้องได้มันไม่มีใครมาถึงทำได้หรอกมันก็เริ่มจากการที่วันเนี้ยเราต้องแพ้บ้างชนะบ้างอ่ะเราต้องเชื่อว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีวินัยซึ่งวันแรกเนี่ยเราแค่คิดในสมองไงเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันยังไม่ได้เชื่อมันอาจจะเครียดเราอาจจะหลุดบ้างทำบ้างหลุดบ้างทำบ้างหลุดบ้างแต่เชื่อเหอะถ้าคุณทำต่อเนื่องนะผมถึงบอกไงวันเนี้ยคุณต้องมองผลลัพธ์ระยะยาวอย่ามองสั้นๆสั้นๆไม่มีอะไรดีครับผมชนะตัวเองนะครับได้มากขึ้นรู้สึกภูมิใจเห็นไหมอายุสิบเจ็ดเองผมบอกให้นะการที่วันเนี้ยเราพยายามจะชนะคนอื่นเนี่ยไม่ภูมิใจเท่าการที่ชนะตัวเองนะการชนะตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแล้วถ้าคุณน่ะเริ่มชนะตัวเองนะและเอาตัวเองอยู่นะผมบอกเลยครับคุณจะพิชิตอะไรคุณเอาได้หมดรู้จักโค้ชนะครับเพราะว่าหนังสือจิตวิทยานะครับชนะตลาดเนาะ Winning Attitude แล้วก็ติดตาม Fastbull นะมาปลายปีหกเจ็ดเนี่ยทำให้สร้างวินัยได้ดีนะครับจะปรับให้ดีขึ้นครับต้องทำต่อเนื่องเนาะน้องโบ๊ทบอกว่าทำนิสัยดีๆช่วงแรกเนี่ยมันต้องอดทนเดี๋ยวนานไปเนี่ยพอมันทบต้นทบดอกเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันจะค่อยๆไปค่อยๆไหลค่อยๆไหลไปแต่เชื่อไหมว่าถ้านานพอนะสามปีสี่ปีห้าปีคุณจะโตแบบ exponential นะครับประเด็นคืออะไรไหมประเด็นคือคุณนะรู้สึกได้หรือเปล่ามันมองไม่เห็นครับเพราะมันอยู่ข้างในคุณ